ตัวผู้ เพิ่นนี่สิสีเข้มกว่าหมู่ว่ะ อันนี้นี่นี่นี่ เจ็บท้องอีกบ่ หือ เจ็บท้องอีกไหมลูกเออเลียออกเลียออก
ตารู้สึกว่าสิซื่นๆแหน่ หรือเบิดแล้ว
อาจจะ ยัง จะอืดออกอีกแล้ว
อันนี้เอาหาแนวมาเขียนหมายไว้แหน่เด้อ ผักหอมไหมทอง เดี๋ยวเอาไปป่นกับ มื้ออื่น
เห็นนมเบิดแล้วบ่หือ เพิ่นนี่เห็นแล้วบ่คือจั่งซุกเข้าไปจั่งซั้น โอ้ยนี่นมอยู่นี่ลูกนม นี่นี่นมอยู่นี่นมอยู่นี่ นี่นี่นี่ นี่นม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  ตอนแรกคือดูดเป็นอยู่ บ่เห็นแต่ว่าเพิ่นนี่กิน เขาอย่าไปแย่งเขา นี่นี่นี่นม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  นมอยู่หม้องนี้โอ้ย อันเพิ่นนี่ก็ หมุนมาแต่หม้อง <laughs> เลือดเขาออก เฮ้ยนี่นมอยู่นี่นมอยู่นี่ เออนี่นี่ อีตรงเต่งมันอยู่นี่ ตรงเต่งอ่ะมาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อันนี้อ่ะอันนี้นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ มันหนาคือลิงเดี๋ยวเพิ่นนี่
คันคลอดแล้วอาจสิหิวเดะเนาะอาจสิกินหยังได้นั่น
อืม
ตอนกินหยังก็บ่กินที่เคยชอบก็บ่กินน่ะนะ
อืม แต่ว่าถ้าลางเทื่อเลียทำความสะอาด
อืม
หนูก็รู้จักความอยู่ตั่ว นมอยู่นี่ลูกนมอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยนม อันนี้นี่บ่เห็นบ่นม นี่นี่นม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  อาสิหมุนไปเฮ็ดหยังล่ะนมอยู่หม้องนี้นี่ เฮ้ย
ตกลงตัวที่สามผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชายคือกัน ผู้ชาย
อ่า
ชัดเจนเลย ตัวเข้มด้วยอันนี้นี่นี่นมอยู่นี่ลูกนมนี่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 นมนม เอออย่าไปอย่าไปเอาของเขานี่ นี่นี่แม่เจ้ามีหลายเต้าอยู่ ที่บ่เห็นนมเพิ่นนี่แหม ฮะไปล่ะอื้ออื้ออื้อ
ขาเมียติ๋ง
โอ้ยนมอยู่นี่แม่เพิ่นบ่ทันได้ที่บ่ทันได้ว่าสิ เอานมออกมาเป็นเพราะมันเจ็บอยู่
อืม
เฮ้ยเริ่มมีเสียงแล้ว กินบ่ได้ดังใจก็สิฮ้องเด้บัดนี้ แต่ว่าบ่บ่เบ่งอีกว่ามันเบิดแล้วบ่วะ นี่นี่ลูกนี่นี่นี่หัวนมหัวนม นั่นไง นมนม โอ้ยไหมทอง ไหมทองเอานมออกมาให้ลูกสิ อันนี้อะ อันนี้นี่นี่นี่นมนมเพิ่นนี่บ่ทันได้เห็น อันดูดนมเขาได้อยู่ มีแต่หมุนหาไป หมุนไปจั่งนี้แม่เต้านมนี่แม่ลูกนี่นี่นมเออดูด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 
ตัวที่สามใช่ไหม
อืม
ยังดูดกับเขาไม่เป็น
มันหาบ่อันนี้มันดูดอยู่แต่ว่า มันบ่ นี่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 ลูกนี่นี่นี่นมนมนม
หานมยังไม่เก่ง
อืมหานมบ่เป็นคืออันนี้ก็คือจั่งดูดอยู่ที่แรกมันก็ เป็นแย่งกันเพิ่นนี่เซยพู้นน่ะโอ๊ยผู้ใดดูดก็ดูดเอาดูดเอา
โอ้ยเนาะ ขอดถึงตาอยู่พอดีเนาะแต่ว่าตาก็ ช่วยวิ่งหาน้ำหาอะไรแก ไม่ช่วยอะไร มีแต่สงสารมีแต่ไม่อยากดู
โอ้ยเพิ่นนี่ได้ดูดแล้วเหลือเหลือหนูเหลือหนูนี่นี่นี่นมนมนมเออหัวนมนม นี่แม่ลูกนี่แม่ นี่เออนี่นมนมเข้าไปดูดดูด นี่นี่นี่ นี่เออ เอออุ้ย มันหายากแท้บัดหือ ผู้น่ะเกาะคอเขาอีก อืม บ่เจ็บอีกแล้วเดะล่ะ คือต้องทาอีกบ่เจ็บอีกบ่ลูกหือ เห็นทำความสะอาดใหญ่เลย ปวดเหี่ยวเด้บัดนี้ โอ้ย
ทิ้งเลย เดี๋ยวเอาเรา ถุงอยู่ไหนก็ไม่รู้เรายางตา
โอ้ บ่กินพร้อมกันกับมัน จะได้โตเนาะ
สีขาว
สีสีบ่คือลูกบักพร้าว
อืม
ซึ่ง ออกกันไปสิออกอีกบ่เนี่ยฮะ
โอ้โหไปดีไปเขา ถุงมือถุงของถุงมือนะที่ใส่ถุงมือเท้าไว้ไหน เผื่อที่ใช้อีก เออมีบ้างคิดว่า ยายก็อยู่นี่แล้วยายอยู่นี่ ยายจะเจ็บอีกไหม น้องไหมทองจะเจ็บอีกไหมคะแม่ไหมทอง แม่ไหมต้องจะเจ็บอีกบ่ แม่ไม่ต้องจะเจ็บลูกอีกบ่ คงจะหมดแล้วไหมไหมทอง ลูกหมดหรือยัง ตอนนี้ไหมทองก็ ออกมาสี่ตัวแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอยู่ในท้องยังอยู่อีกไหม ออกมาแล้วสี่ตัว สงสารมากเลยประสบการณ์ที่ช่วยน้องหมามือใหม่ แม่ใหม่นะคะ เพราะว่าเขาก็เจ็บแต่เขา ไหมทองดูแลลูกเป็นนะคะ แล้วก็รักลูก ทำความสะอาดลูกเองด้วยนะคะตอนนี้ไหมคลอดธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีคุณหมอช่วย มีแต่หมอตำแยพี่ปอยนะคะ กับยายนั่งลุ้นอยู่ตรงนี้
แสดงว่ามีสี่ตัว เหลือ
ตอนนี้น้องไหมทองก็
คือเราจะเจ็บท้องอยู่ไหมลูกหืม
กำลังนอนให้นมลูก
หืม
น้องก็เหนื่อยด้วยนะคะ
อืม
โอ้ยทำความสะอาดแล้วก็ให้นมลูกอยู่ ต้องรอดูก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวลูกบางตัวจะไม่ได้กินนม
สิเจ็บท้องอีกบ่
อืมไหมทองทำความสะอาดนะคะตอนนี้
หืม ตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วแต่ว่าคันย้านตัวออกมาอีกตัวใหม่
อืม ถ้าเผื่อมีตัวใหม่อีกเนาะ
อืมแต่
จะมีไหมลอง
ถ้าจั่งซี้แม่มันเบิ่งอยู่
แต่แมงมันเยอะตรงนี้ไหม
อืม
มีไฟก็มีแมงเยอะ
มันก็ต้องเบิ่งทำความสะอาดก่อน
ดูดิไหมทองจูเนียร์กำลังกินนมนะคะไหมทองจูเนียร์กำลังกินนมเลย
อืมคุณแม่มีน้ำนมให้บ่เนาะ เจ็บท้องบ่ลูกไหม ไหมทอง
นี่นะเป็นไงลูก
เจ็บท้องอยู่บ่ เจ็บอีกอยู่บ่สิออกอีกบ่ หึ มีเท่าใดสิออกอีกบ่ เมื่อยแรงบ่ น่าเป็นคุณแม่ เจ็บ เวลาเวลาบ่โดนปานใดเนาะ สองเดือน
ไหมทองทำความสะอาด ตรงที่มีรกมีเลือด
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาผ้ามื้อเช้าแล้ว
อืม ต้องเอาอันนี้ไป
เอาผ้ามาเปลี่ยนให้
อืม